วอร์มคอรอกรีดพระเอกดังตื่นเต้นเตรียมออกงานคู่ครั้งแรกกับนางเอกที่จีบ เป็นคู่พระนางที่ถูกจับตาความสัมพันธ์มุ้งมุ้งมิ้งมิ้งมาตลอดระหว่างนายณภัทรเสียงสมบุญและ ใบเฟิร์นพิมชนกลือวิเศษไพบูลย์ล่าสุดหนุ่มนายก็ได้เปิดใจผ่านสื่ออีกครั้ง อัปเดตสถานะหัวใจตอนนี้ที่เดินหน้าทำคะแนนเต็มที่รู้ที่ทุกคนแซวว่าที่เขยหลังอวยพรวันเกิดคุณพ่อฝ่ายหญิง ทั้งนี้หนุ่มนายได้เปิดใจเตรียมออกงานคู่ใบเฟิร์นครั้งแรกด้วย โดยเจ้าตัวได้เล่าสู่กันฟังว่าวันที่ แปด พฤษภาคมมีงานคู่ครั้งแรกด้วยครับ ผมตื่นเต้นนะแค่เห็นชิ้นงานที่ออกมาก็ตื่นเต้นแล้ว รอดูว่า feedback มันเป็นยังไง เพราะเราสองคนเต็มที่ซีนหวานหวานจะมีไหมต้องไปรอดูวันที่ แปด ครับ เป็นครั้งแรกก็เราออกงานคู่กันถามว่าผมจะเขินไหมผมว่าน่าจะมีครับ แต่ผมว่าต้องรอดูวันที่ แปด ครับ ถามว่าจะโดนแซวจนเสียทรงไหมทรงอย่างแบดใช่ไหมครับ หัวเราะ รู้ว่าคนนี้เขาจะเก็บผมก็คงขำๆสนุกสนุก แต่ว่าชิ้นงานนี้เป็นงานที่เราตั้งใจทำกันทั้งคู่